สวัสดีครับผมวันนี้กับพวกผมAMiNOOKZนะครับวันนี้ก็มาแล้วครับผม บอกเลยครับว่า สิ้นเดือนสักทีนะครับ มีเงินแล้วครับผม วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกล่องนะฮะหลายๆคนแม่งร้องขอนะฮะนั่นก็คือกล่องในเป็นกล่องของ Immortal ของ Compendium TI5 นะครับก็จะเป็นกล่องอันนี้นะฮะเปลี่ยนอันนี้นี่ซึ่งนี่ครับ Lock Lace เนี่ยครับเป็นกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมซื้อมา ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีเปิดผมให้ผมกล่องนึงผมแม่งตกใจเฮ้ยมึงเปิดให้กูทุกกล่องกูจะได้อัดวิดีโอไหมเนี่ยโอ้ดีครับเปิดให้แค่กล่องเดียวนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่องไอ้ตัวนี้กันเพราะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับเนี่ยครับวันนี้เป็นวันรู้สึกจะเป็นวันสุดท้ายที่อัพเลเวล Compendium มั้งครับ31 สิงหาคมนะ มั้งนะ ไม่รู้แหละแต่ไหนๆก็สิ้นเดือนนะฮะ วันนี้เราต้องมา พร้อมกับดวงครับช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีครับผมนี่เพิ่งหายจากหวัดมารอบที่2ผมเป็นหวัดรอบที่2ยังไม่หายดีนะครับเสียงยังแปลกๆอยู่เลยนะครับเนี่ย หลังจากที่เราเจอโชคร้ายๆมาครับมันจะต้องเจอกับโชคดีครับซึ่งไอ้ยี่นี่ไม่นับครับหนี เราจะมาดูกันก่อนครับว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะ เข้าไปดูในกล่องกันนะครับผมไป เนี่ยฮะอันดับแรกก็จะเป็นนี่ครับ เป็นหมวกของเอเชียนนะครับ AA นะครับซึ่งแม่งไม่เคยมีของมาก่อนนะครับตัวนี้แม่งมีของชิ้นแรกของมันเลยนะฮะ รู้สึกเอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนเป็นรูป skill นะฮะ เปลี่ยน skill ultimate นะครับอันนี้ก็ ต่อมาเป็น Bloodseeker นะฮะ รู้สึกจะเปลี่ยนแค่ skill ที่2มั้ง skill เลือดอะตีกินเลือดนะครับจะมีสัญลักษณ์ที่หัวขึ้นมาแทน อันนี้ที่3เป็น Alchemist นะเป็นมือทองนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่า ไม่รู้เอฟเฟกต์เปลี่ยนอะไรผมไม่เคยเห็นคนเล่นนะฮะ <laughs> ไม่มีคนเล่นแล้ว อันนี้ก็เป็นของ Clockwerk นะเป็น missile เป็น flare นะฮะเป็นยิงแล้วเป็นล่มๆนะก็สวยทีเดียวนะครับอันสุดท้ายนี่คือเปิดได้ไปแล้วนะเป็นลูกของไบเซตนะฮะนี่ก็เล่นตัวนี้เล่นประจำนะตัวนี้ แค่ Faceless Void นะนกเป็น Faceless Void ป่ะแล้วที่สำคัญก็คือนี่ครับ โคเลียเป็น rare เฉยๆนะไม่โคตรมีลุ้นนะคือผมได้ rare มาค่อนข้างบ่อยนะแต่ จะได้หรือเปล่านะนี่จะเป็น rare นะครับสุดท้ายจะเป็นกล่องนะฮะกล่องคือของพวกนี้แหละเป็นสีทองนะเอาเป็นว่า ไม่ได้เหี้ยอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผมหลังจากที่เราปลายฝนเอ้ยพี่ผมจะบอกว่านะหลังจากที่ จะตอนแรกมันจะบอกปลายฝนต้นหนาวไอสัตว์ไม่ใช่จะบอกว่า หลัง ท้องฟ้าครึ้มฝนนะครับมันท้องฟ้ามันไอ้เหี้ยกูพูดอะไรเนี่ย หลัง เอาที่ว่าหลังฟ้าหลังฝนมันจ้อมสดสวยสดงดงามเสมอไอ้เหี้ยกว่าจะนึกออก เอานะฮะหลังจากที่เราเจอเรื่องร้ายๆมามากแล้วนะฮะ อ่ะวีนอมไม่กูมา ตุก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  ไม่มีโอกาสตั้ง3อันนะฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรจะเสริมดวงแล้วอะ คิดทักษะการเสริมดวงไม่ออกนะก็ไปเลย เรื่องแบบนิ่งๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอ้จานมึงกินตังกูตัวเนี้ยแม่งกล่องแม่งแพงกว่า กล่องแม่งแพงกว่ากล่องอื่นกล่องอื่นแม่ง80เหี้ยนี่แม่ง100อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงแพงเกินไปเลยเฮ้ย อูจาน อูจานให้กูสักอันดู อูจาน จานโอ้ จัง เหี้ยหมดหวังไอ้สัตว์ บอกเลยกูหมดหวังกับกล่องเหี้ยนี่แหละครับ อู้จัง หาย จาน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  Turn down for what? ดูจ้าน้ำตากูไหลแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ อูจ้า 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 วันนี้ก็คลิปสั้นๆครับ ไปครับสวัสดีครับ